คันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี นะครับ เป็นรถสวยกิ๊บเลยนะครับ คุณลูกค้านะครับ มีบุ้งกี่หน้ามานะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด นะครับ เอฟ แอล ห้าศูนย์แปด เขาก็จะมีความ เพรียวครับ ความพลิ้วไหวนะครับ <laughs> เป็นบุ้งกี่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของคูโบต้านะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ ปากสวยนะครับ คันนี้ครับ ปากตรงดิกเลยนะครับ อ่า ครับก็ใช้งานน้อยมากเลยนะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ เจ็ดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เจ็ดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ก็จะมีความเดิมความสวยนะครับ ยางเดิมสี่เส้นนะครับ มีเวทถ่วงหลังแถมให้นะครับ ยางหน้าดอกลึกนะครับ ก็ใครที่มองหา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี พร้อมบุ้งกี่สวยๆนะครับ ก็เป็นคันหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ เป็นรถที่เดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีรอยหรือรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ยางก็ดอกลึกนี้เลยนะครับ เสื้อเพลาสวยนะครับ เนียนเลยนะครับ หัวน็อตสีเงาทั้งคันนะครับ ก็อุดหนุนกันได้นะครับ ราคานะครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับ สี่แสนแปดหมื่น มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น แต่สำหรับลูกค้านะครับที่เป็นเงินสดนะครับ มีส่วนลดให้อีกนะครับ เป็นรวมเป็น สามหมื่น นะครับ อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับสำหรับลูกค้าเงินสดนะครับสำหรับลูกค้าเงินผ่อนนะครับ ก็อ่าได้เลยนะครับ สามารถผ่อนได้ครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าเงินสด ก็ซื้อสดได้มีส่วนลดให้นะครับสำหรับลูกค้าเงินผ่อนนะครับ ก็สามารถผ่อนได้นะครับ มีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น นะครับอ่าสำหรับลูกค้าเงินสดส่วนลดก็จะเยอะขึ้นมานะครับ อ่ะ สำหรับ <laughs> ความสวยของรถก็ไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ก็มันสวยจริงๆนะครับ ดูตรงไหนก็สวยนะครับอ่าสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ จะดาวเท่าไหร่ทักกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวแจ้งค่างวดนะครับ แจ้งรายละเอียดให้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะครับ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจเป็นบุ้งกี่ สนใจเป็นรุ่นไหนนะครับ โทรหาได้เลยครับ มีรถให้เลือกมากกว่าร้อยคันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ